หากใครที่กำลังมองหา Notebook ไว้ทำงานหรือเรียนออนไลน์ ในราคาที่จับต้องได้ราคาไม่แพงนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย Notebook ที่เราจะเอามารีวิววันนี้นะคะ เป็นสินค้าจากทางแบรนด์ HP นะคะ ชื่อรุ่นว่า สิบห้า เอส จี อาร์ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ เอ ยู ค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวแกะกล่อง unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าภายในกล่องของเขามีอะไรกันบ้าง จะมีเป็นคู่มือมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายอุปกรณ์ต่างๆมาให้ค่ะ ทาดา หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ดีไซน์บางเฉียบนะคะ น้ำหนักเบา จับกระชับมือพกพาง่ายสะดวกแน่นอนนะคะ เหมาะกับการนำออกไปทำงานหรือว่าเรียนออนไลน์เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณสมบัติกันนะคะ หน้าจอแสดงผลขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แบบ Full เอช ดี ไอ พี เอส ซึ่ง HP หนึ่งห้า เอส จี อาร์ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ เอ ยู มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows สิบ Home ซึ่งตัวกล้องเว็บแคมของเขานะคะ จะมาพร้อมกับความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลย ในการประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์นะคะ หมดกังวลในภาพไม่ชัดได้เลยค่ะ ซึ่ง HP รุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ให้ถึง สอง พอร์ตเลยนะคะ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type C มาให้นะคะ แล้วก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ มาพร้อมกับช่องเสียบ card reader ให้ด้วยเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สเปคขนาดนี้คิดว่าราคาจะแรงไหม บอกเลยค่ะว่าไม่แรงเลย แค่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้น หากพี่ๆที่สนใจนะคะ สามารถทักมาในเพจ UD Techno ได้เลยค่ะ หรือว่าจะ Inbox สอบถามเพิ่มเติมกันก็ได้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ